นี่ครับ เจ๊ฝนเดี๋ยวรอมอบถ้วยด้วยนะ เสียไปเม็ดหนึ่ง โต้ลมหนาวเพชรเจอจ้า คนละแข้งคนละเข่า ดูครับ ขวากับขวานะครับดูครับ ขยับ แม่ ไม่ถึงขวามา ตีซ้ายคืน ตีซ้ายราคาไว้ เพชรเจอจ้า นี่ครับแข้งขวาไปก่อนครับ โต้ลมหนาว บีดออกมา ลัดไว้ ขวามาทีหนึ่ง เด้งขวาคืน เอาแล้วครับ ศอกไปทีหนึ่งเพชรเจิดจ้า ขวามา โต้ลมหนาวยิงมันขวามาโต้ลมหนาว ดูครับ วางซ้าย อ้าวป๋าจิตมาแล้ว ตีขวาไปเพชรจ้า เด้งคืน โอ้โหนี่ครับ โอ้โห โอ้โหตีแล้วครับ ตีทีหนึ่ง บิดออกไปครับ ไม่ไหวครับโอ้โห ปรบมือให้กับโปรโมเตอร์หญิง